สำหรับคลิปวิดีโอเมื่อวานเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องของบทที่หนึ่งเรื่องกลดอกสร้อยแสนงามนี้เนาะซึ่งเมื่อวานเราเรียนเรื่องของเนื้อเรื่องไปวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันนะคะซึ่งวรรณคดีลำนำอันนี้อย่างที่นักเรียนบอกครูพิมพ์เมื่อกี้เลยก็คือมันสั้นมากๆใช่ไหมคะ อ่ะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันซึ่งเราก็วิเคราะห์เหมือนเดิมเลยตามวรรณคดีลำนำ
ไปเรื่อย
เหมือนคล้ายๆกับภาษาพาทีเลยนะคะ
ให้ของขึ้นมาเล่น
อ่ะเด็กๆมาดูกันเลย ซึ่งหนังสือเรียนเราเปลี่ยนจากหนังสือวรรณคดีภาษาพาทีเนาะเป็นวรรณคดีลำนำวันนี้เราจะอยู่ในบทที่หนึ่งเรื่องกลดอกสร้อยแสนงามชื่อเรื่องว่าดอกสร้อยแสนงามนะคะอยู่ที่หน้าที่สองถึงหน้าที่ห้าเนาะเออในหนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือก็สามารถดูตามสไลด์ของครูพิมพ์ได้เลย แล้วก็ใครที่ไม่ได้ดูคลิปวิดีโอเดี๋ยวให้กลับหลังจากเรียนเสร็จนะคะให้กลับไปดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้เนาะว่าเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรนะคะวันนี้เราจะมาสรุปพร้อมกันสำหรับคนที่ดูแล้วในบทที่หนึ่งนะคะเขาชื่อบทว่าดอกสร้อยแสนงามในรูปภาพเป็นรูปอะไรคะอันนี้นกชื่อชื่อว่าอะไรคะ
อีกา
เออใช่แล้วลักษณะของอีกาก็คือมีลักษณะเป็นแบบไหนคะลองบอกครูพิมพ์สิ
ดำ สีดำ
เออ มีลักษณะขนสีดำ
ตัวสีดำ
ดำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะเหลือแค่ลูกตาเท่านั้นที่เป็นสีขาวอย่างในรูปเนาะแล้วก็อีกาเขารับรับประทานอะไรเป็นอาหารคะ
ใช่ หนอน
เออหนอนก็กินได้กินอะไรได้อีกคะ
หนอน ข้าว
ข้าวก็ได้ผลไม้อะไรต่างๆได้หมดนะคะเขาเพราะว่า
ข้าว
อีกาเนี่ยเป็นสัตว์หรือว่าพันธุ์เดียวกันกับอะไรคะ
ของเขา กินสัตว์กินสัตว์
เออเป็นสัตว์ที่พันธุ์เดียวกันกับนกแต่แค่แตกต่างกันตรงที่สีผิวเนาะซึ่งอีกาเนี่ยเขายังมีความเชื่อหลายๆแบบเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคาบต่อไปนะคะว่า
ชอบกินเนื้อสัตว์ ชอบกินเนื้อสัตว์น่าน่า
เขามีความเชื่ออะไรบ้างเกี่ยวกับอีกาที่เราจะได้เรียนในบทนี้เนาะซึ่งในบทนี้ครูพิมพ์ได้บอกไปวันนั้นก็คือเขาจะมีกรอยู่ด้านข้างว่ากาดำและนกขมิ้นในดอกสร้อยเหล่านกน้อยน่ารักเสียหนักหนา นิทานอีสปสนุกนึกฝึกปัญญา เรื่องนกกาให้ข้อคิด ติเตือนตนอันนี้เป็นกรที่เขาเปิดเรื่องนะคะในวรรณคดีลำนำเนี่ยส่วนมากเขาจะมีกรเพื่อที่ทำให้เด็กๆได้ชี้แจงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่จะเราจะได้เรียนในบทนั้นๆนะคะเป็นผ่านบทกรแทนเนาะ ซึ่งสถานที่นักเรียนเห็นไหมในรูปภาพนี้เป็นที่ไหนคะ
นา
เออมีทุ่งนา มีหุ่นอะไรด้วยอันนี้เขาเรียกว่าหุ่นนะคะ
หุ่นไล่กา
ใช่หุ่นไล่กาที่เขาทำหุ่นไล่กาไว้เพราะอะไรเอ่ยรู้ไหม
ไล่นกค่ะ
เออไล่นกไล่กาเพราะว่า ทุกครั้งที่ชาวนาปลูกอะไรคะเนี่ยเขาปลูกอะไรคะ
ปลูกข้าวข้าวค่ะข้าว
ข้าว หากไม่มีหุ่นหรือว่าไม่มีอะไรมาตั้งนกพวกนี้อีกาพวกนี้ก็จะมากินข้าวที่ชาวนาปลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องสร้างหุ่นหรือว่าเป็นตัวแทนของคนเพื่อทำเหมือนการหลอกล่อใช่ไหมหลอกล่อให้นกกับอีกากลัวว่าตรงนั้นมีคนนะก็เลยจะไม่กล้าลงมากินใช่ไหมก็เลยสร้างเป็นหุ่นไล่กาที่เราเห็นตามทุ่งนาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ไล่กา
อ่ะ
แต่ที่ไม่มีหุ่นไล่
ใช่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องถ้าเสร็จเร็วทุกคนก็จะได้ปล่อยเร็วนะคะวันนี้สไลด์มีนิดเดียวเองอ่ะในตัวละครทุกคนบอกครูพิมพ์ซิในเรื่องนี้ตัวละครมันเป็นอธิบายกว้างๆมีใครบ้างอ่ะมาดูกันตัวละครกว้างๆเลยก็คือมีเด็กนักเรียนใช่ไหมคะมีหลายคนเลย
สไลด์
แล้วก็มีคุณคร
คุณ
ู แล้วก็มีเด็กมีเด็กชายมีใจเออมีคนที่ชื่อมาหนึ่งคนก็คือเด็กชายมีใจ
ใช่
สถานที่เขาเล่านิทานที่ไหนคะทุกคน
ที่เอ่อ
ใต้ใต้อะไร
ใต้ใต้ต้นไม้
เออสถานที่วันนี้ก็คือไม่ระบุเจาะจงนะคะว่าคือที่ไหนแต่เขาจะบอกกว้างๆว่าคือใต้ต้นไม้อาจจะใต้ต้นไม้ที่โรงเรียนก็ได้ใต้ต้นไม้ที่วัดก็ได้ใช่ไหมคะ
ใต้ร่มใต้ต้นไม้ ไม้
อ่ะเราลองมา วันนี้มีเหตุการณ์แค่สามเหตุการณ์เองนะคะเหตุการณ์ที่หนึ่งของวันนี้นะคะในเรื่องนี้ก็คือ บ่ายวันหนึ่งวันไหนก็ไม่รู้
บาย วันหนึ่ง
คุณครูเนี่ยได้คือก็คุณครูก็นั่งคุยกับเด็กๆใต้ต้นไม้แล้วก็พูดว่าวันนี้แดดไม่ร้อนเลยยมลมก็เย็นสบายใช่ไหมคะก็เลย ไปชวนกันไปนั่งที่ใต้ต้นไม้แล้วเขาก็สังเกตเห็นอะไรคะทุกคน
บน นก
ได้เห็นนกใช่ไหมคะเห็นนกกำลังทำอะไรเอ่ย
นก
นกมันกำลังทำอะไรเออนกมันกำลังส่งเสียงใช่ไหมคะคุณครูเขาก็เลยเปรียบบอกว่านกพวกนี้มันกำลังร้องเพลงเพราะว่าถ้านกตัวไหนที่มันได้ยินเสียงกันก็คือมันจะเป็นการร้องตบตอบโต้กันใช่ไหมอย่างที่เราเคยได้ยินแถวบ้านเราอย่างตอนเนี้ยนกมันก็ตัวหนึ่งมันก็ร้องอีกตัวหนึ่งก็จะร้องตามเหมือนคล้ายๆการพูดคุยตอบโต้กันร้องเพลงกันนั่นเองแล้วคุณครูเขาก็เปรียบว่านกพวกนี้มันร้องเพลงช่างไพเราะเหลือเกินเออแล้วก็เดี๋ยวเรามาร้องเพลงด้วยกันไหมเออคุณครูก็ชวนกับเด็กๆเด็กๆก็ยิ้มดีใจเลยก็แบบแบบว่าตื่นเต้นจะได้ร้องเพลงใช่ไหมคะแล้วก็
ร้องเพลง ร้องเพลง ค่ะ ผมอยากลงนะ
เข้ามาล้อมกับคุณครูเลยอันนี้คือเหตุการณ์ที่หนึ่งเนาะก็คือครูชวนร้องเพลงเนาะ เหตุการณ์ที่สอง เมื่อเด็กชายมีใจก็คือมาละตัวละครหนึ่งตัวก็คือเด็กชายมีใจพูดว่าผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกาครับอ่ามีเพลงก็คือเพลงชื่อว่าเพลงกาเอ๋ยกานะคะ
ร้องเพลงไทย
แล้วก็เด็กคนนี้ก็ทำลุกขึ้นทำท่าทีพางร้องเพลงก็คือทำท่าทีเหมือนนกอีกาอย่างในรูปภาพที่ครูพิมพ์เอามานี้เนาะก็คือทุกคนก็ต่างทำรูปร่างเป็นนกบินเป็นนกนะคะก็คือเป็นนกอีกานั่นเองแล้วก็ครูเห็นครูก็เลยแบบว่า ยิ้มหัวเราะชอบใจที่เด็กทำนั่นเองก็คือตะน่ารักนั่นเองเออ
ว่า ถ้าผมได้ห้องเหมือนเคยเอาไปโต๊ะหาเลย
แล้วก็
ว่าเหมือนได้โทรมัน
พอนักเรียนทำปุ๊บครูใจอ่อนไหมคะทุกคน ใจอ่อนไหม
เจ๊
เออ ใจอ่อนก็เลยร้องเพลงให้ฟัง ซึ่งเพลงวันนี้มีชื่อเพลงว่ากาดำนะคะเพลงกาดำอ่ะเราลองมาดู
หัวด ครูพิมพ์จะร้องเพลงเหรอ ำเอ้ยหัวด
เดี๋ยวก่อนสิอ่ะ เพลงกาดำในบทนี้นะคะเขาเรียกว่าเขาไม่เรียกไม่ได้เรียกว่าเพลงนะ
ำ
ในบทนี้ถ้าตามภาษาไทยเขาจะเรียกกลบทนี้ว่ากลดอกสร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณเขียนให้ดู จะมีชื่อว่ากลดอกสร้อย
ดอก สร้อย ก้อน
เออ ซึ่งกลดอกสร้อยนะคะ เป็น
ก็เป็นดอกสร้อย
บทประพันธ์ที่เกี่ยวกับร้องทำนองเสนาะนั้นอย่างหนึ่งในภาษาไทยนะคะ ลักษณะของกลดอกสร้อยก็คือ
เหมือนได้นอกเพราะมันลมมันตีแบบปุ่มปุ่มอ่ะ
การแต่งกลดอกสร้อยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับการแต่งกลสุภาพ
ประตู
เออ จะมีลักษณะคล้ายกับการแต่งกลสุภาพเหมือนกันตรงด้านในเนาะ ก็คือจะมีฉันฉันลักษณ์ฉันทลักษณ์นะคะอ่ะขอโทษค่ะ ก็มีฉันทลักษณ์นั่นเอง ลักษณะของกลดอกสร้อยจะแตกต่างจากกลอย่างอื่นก็คือ จะขึ้นต้นด้วยคำว่า เอ๋ย และก็จะลงท้ายด้วยคำว่า เอ๋ยจำไว้นะคะทุกคนออกข้อสอบนะ อันนี้บอกไว้เลย ก็ลักษณะของกลดอกสร้อยก็คือจะขึ้นต้นด้วยคำว่า เอ๋ย แล้วลงท้ายด้วยคำว่า เอ๋ย ส่วนมากนะคะ การแต่งเป็นกลดอกสร้อยมักจะใช้การแต่งโดยแต่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสัตว์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะได้ผูกแนวข้อคิดไว้ต่างๆไว้ในบทกลเพื่อสอนกับเด็กๆนั่นเอง ซึ่งกลดอกสร้อยเนี่ยในสมัยก่อนตอนที่เราเนี่ยแบบว่าอ่ะไม่ใช่เราสิ ตอนที่ปู่ย่าตายายในสมัยก่อน ยังไม่มีเพลงแบบว่าในยูอย่างใน YouTube ในปัจจุบันเออไม่มีเพลงต่างๆ เหมือนใน TikTok ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนน่ะเพลงของเขาก็จะเป็นทำนองแบบแนวพื้นบ้านก็คือใช้กล่อมเด็กนอนหลับนั่นเองเอออย่างกลบทนี้ก็คือเป็นกลกล่อมกล่อมลูกนะคะ ก็คือกล่อมให้เด็กนอนหลับสบายนั่นเอง ซึ่งกลนี้มีชื่อกลว่ากาดำก็คือเขาใช้สัตว์เกี่ยวกับกาอีกานั่นเองมาใช้ในการสอนเด็กนะคะอ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์อ่านให้ฟัง เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะได้มาฝึกการท่องทำนองเสนาะอย่างที่เด็กๆถามว่าครูพิมพ์จะร้องเพลงให้ฟังเหรอวันพรุ่งนี้เราจะมาฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูตามเป็นการอ่านร้อยแก้วก่อนเนาะก็คือดูเป็นบรรทัดบรรทัดนะคะ
เย่ครูจะร้องเพลง
กาเอ๋ยกาดำอ่ะลองดูนะเดี๋ยวครูพิมพ์จะถามนะว่าเขาแปลว่าอะไร รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่
เราจะจะหักแล้วก็ว่า
ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้อง
ครูขาหน้าอะไรหนูคะ
ร้องเรียกมา เดี๋ยวดูตามสไลด์ครูพิมพ์ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูในหนังสือ
ได้ค่ะ
เกลื่อนกลุ้ม รุมล้อม พร้อมพรัก น่ารัก น้ำใจ กะไรหนา การเผื่อแผ่ แหนะพ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย อันนี้คือกรดอกสร้อยนะคะ ที่เกี่ยวกับอีกาเนาะ เดี๋ยวครูพิมพ์ขอลบที่ขีดเส้นออกจะได้ไม่บัง อ่ะ มาดูนะคะ อันนี้เกี่ยวกับอีกาเนาะ ซึ่งกรบทนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเลย ก็คือเขาจะย้ำ นักเรียนคิดว่าเขาสอนเรื่องอะไรคะ ลองดูช่วยครูพิมพ์สิ อ่ะ ลองเปิดไมค์ตอบความถามครูพิมพ์หน่อย คิดว่าเขาสอนเรื่องอะไรคะ กาเอ๋ยกาดา รู้จำรู้จักรักเพื่อน กาตัวเนี้ยมันรู้มันมันเป็นคนยังไงคะ
รักคน
ดี
อ่า เป็นคนที่รักเพื่อนนั่นเอง
ดี เพื่อน
เออ รักเพื่อนฝูง รักรักพี่น้องนั่นเอง อ่ะ ซึ่งอีกานี้ก็คือเป็นคนที่รักเพื่อน การรักเพื่อนของเขาดูจากอะไรคะทุกคน ทุกครั้งที่เขาไปหาอาหารหรือหาเหยื่อมาเขาจะทำยังไงคะ
แบ่งเพื่อน
เอ
ค่ะ
อ โดยการคาบแล้วก็มาแบ่งใช่ไหมคะ
เพื่อน
เออ โดยการที่นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ หรือว่าแบ่งปันกับคน หรือว่าสัตว์ที่อยู่ในเล้าเนาะ ก็คือโดยการนำเหยื่อมาเผื่อด้วยใช่ไหมคะ อันนี้คือเรื่องของอีกา ซึ่งกรบทนี้เขาได้สอนว่าอีกาพวกนี้เขารู้จักการรักเพื่อนรักฝูงของเขามาก ก็คือทุกครั้งที่เขาได้เหยื่อมาใช่ไหมคะ เขาเนี่ยจะรีบนำเหยื่อพวกนี้มาแบ่งปันให้กับคนที่อยู่ในในในรังของเขานั่นเอง ก็คือมีความมีความรู้จักการเผื่อแผ่อบอ้อมอารีนั่นเอง อันนี้คือลักษณะของอีกานะคะ อันนี้คือในกรของที่ครูร้องให้ฟังเมื่อกี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะมาได้มาดูกันในส่วนของการท่องทำนองเสนาะเนาะ วันนี้เราจะดูในแบบของร้อยแก้วไปก่อนนะคะ ซึ่งมาดูเหตุการณ์สุดท้ายเหตุการณ์ที่สามก็คือหลังจากที่ครูได้ท่องเพลงกาดำไปให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เด็กๆก็พากันสงสัยว่าทำไมเพลงที่ครูร้องให้ฟังมันรู้สึกแปลกๆจังเลย ซึ่งเขาไม่เคยได้ยินเพลงพวกนี้มาจากที่ไหนเลย แล้วครูก็ได้เฉลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่เพลงอย่างที่ครูพิมพ์บอกเมื่อกี้เลย เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่ากรดอกสร้อยใช่ไหมคะ ซึ่งกรดอกสร้อยเนาะเป็นของที่เก่าแก่มาก เออ ซึ่งเด็กๆน่ะจะเคยอ่าน ตอนเด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยครูก็เคยอ่านแต่ว่าถ้าหากเราท่องไปทำนองเสนาะเนี่ยมันจะไพเราะมากๆซึ่งถ้าหากเราออกเสียงอย่างถูกต้องเนี่ยมันก็จะเกิดความไพเราะอย่างในคลิปวิดีโอที่ครูพิมพ์ได้ทำเกี่ยวกับเนื้อหานะคะถ้าใครดูคลิปวิดีโอครูพิมพ์จบจะได้ดูว่ามันท่องทำนองเสนาะยังไงด้วย อันนี้ในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะ มาดูข้อคิดและก็ข้อความสำคัญบ้างข้อคิดในวันนี้ก็คือจากอันนี้นะคะมาจากในเนื้อเรื่องของกาดำเนาะเป็นจากมาจากบทกลอนก็คือเขาสอนว่าความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนเหมือนอีกาที่ได้เหยื่อมาก็ต้องร้องเรียกเรียกเพื่อนให้มากินด้วยกันอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความมีน้ำใจต่อบทกลอนนะคะเออต่อกลอนกาดำเนาะต่อไปข้อความสำคัญข้อความสำคัญครูพิมพ์ยกมาก็คือเป็นเป็นประโยค การพูดเนาะประโยคเกี่ยวกับการกล่าวข้อความนะคะก็คือเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่าตอนเด็กๆครูเคยอ่านเป็นทำนองเสนาะซึ่งข้อความสำคัญก็คือครูพิมพ์ทำสีแดงไว้ก็คือถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะบทร้อยกองก็จะน่าฟังถ้าหากเราอยากอ่านให้ไพเราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องทำยังไงคะ ถ้าเราไม่ฝึกเลยเราจะอ่านได้ไหมคะทุกคน เงียบเลยเปิดไมค์ยัง
ไม่ได้ ต้องออกเสียง
เออ ถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะลองมาฝึกไม่มีใครท่องได้เออไม่มีใครท่องได้ตั้งแต่เกิดใช่ไหม
เราต้องฝึก ทำให้เสียงไพ
เราจะต้องมาฝึกฝนด้วยกันก่อนนะคะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวครูพิมพ์จะมา
เคยได้ยิน
ได้ อ่าน แบบทำนองเสนาะด้วยกันกับครูพิมพ์นะคะซึ่งทำนองเสนาะเนี่ยเราจะค่อยๆฝึกกันไปไม่มีใครผิดถูกนะคะอ่ะโอเควันนี้เนื้อหาการสอนก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะมีใครจะถามอะไรครูพิมพ์ไหมเอ่ย
ครูค่ะครูพิมพ์ค้างค่ะ
ฮะ ค้างเหรอลูก
ครูพิมพ์ครูพิมพ์ค้าง
มีใครจะถาม เนาะ อ่ะทุกคนตอนนี้ได้ยินเสียงครูพิมพ์ไหมคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน ไอโนเสียงอะไร
อ่ะโอเค ทุกคนมีใครจะถามอะไรครูพิมพ์ไหมคะเดี๋ยวครูพิมพ์ขออนุญาตบันทึกหน้าจอก่อนเนาะ